สวัสดีครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็ป้อนยารอบนะครับผม ครั้งแรกนะฮะน้องกะละมังนะครับ สงกรานต์ร้องมันสงกรานต์ไม่ใช่ผลไม้ลูกป้อนยาพี่กะละมังพี่กะละมังป่วย วันนี้วันที่16นะครับวันนี้ก็ขอบคุณคุณหมอทางคดอาณาจักรนะครับสวนสัตว์นะครับที่เข้ามาดูแล นะครับคลินิกช้างเคลื่อนที่นะครับโครงการคดอาณาจักร นี่ครับก็ น่าจะเป็นยาต้านไวรัส
ต้านไวรัส
ใช่ครับยาต้านไวรัสนะฮะนี่เหมือนที่น้องสงกรานต์กินนะครับตอนนี้คือ อาการเบื้องต้นตอนนี้คือเราตรวจเชื้อพบ ในช่องปากในน้ำลายของน้องนะครับแต่เจาะเลือดก็คือยังไม่พบ เดี๋ยวรอดูคุณหมออีกครั้งหนึ่งจะมาเข้ามาดูพรุ่งนี้นะครับ ก็ช่วงนี้ก็กักตัวทั้งน้องกะละมังแล้วก็น้องสงกรานต์นะครับตอนนี้คุณตาก็
ใช่ หมอก็สั่ง
กำลัง ใช่เดี๋ยว คอนโอก็ต้องกลับมาเป็นใช้วิถีเดิมก็คือนั่งเฝ้า นะครับนอนเฝ้ารอป้อนยานะครับเดี๋ยวกางเต็นท์ เดี๋ยวกางที่นอนนอนกับน้องกะละมังนะครับไปเดี๋ยวเราค่อยไปหาน้องกะละมังกัน นะครับเพิ่งตรวจเจอเมื่อวาน แต่หมอมาแจ้งวันนี้นะครับตรวจเมื่อวานแต่แจ้งวันนี้วันนี้เราก็เลยไม่ได้ไปลานแสดงนะครับแล้วก็กักอยู่บ้านเลย นะครับ ใส่กล้วยนะผสมกล้วยนะครับ น้องมังกินยาเป็นเม็ดเหมือนน้องสงกรานต์ไม่ได้นะครับน้องมังต้อง กินกับกล้วยนะครับ ยารอบเย็นนะครับ น่าจะมีอยู่2รอบนะครับเช้าเย็น นะครับแต่ก็เป็นห่วงอยู่ดีครับเพราะว่าขึ้นชื่อว่าเชื้อแล้วไม่ใช่อะไรที่แบบว่านิ่งอยู่ได้เลย นะครับ ขึ้นชื่อว่ามีเชื้อแล้วก็เราไม่สามารถนิ่งดูดายอะไรได้นะฮะแล้วก็มาเต็มที่ปฏิบัติอย่างเคร่งครัดนะครับผม
กระมังอยู่ไหน
น้องมังเป็นยังไงบ้างลูกโอ้ยกระมังมาใส่เร็ว
กระมังใส่กระมังใส่เร็ว
โอ้ยเนาะ มีเด็กพบเชื้อโอ้ยเป็นทั้งน้องชายแล้วก็พี่สาวเลยนะฮะ แบ่งเป็นลูกเป็นลูกเล็กกว่านี้ได้ไหม นะครับยารอบแรกนะครับเข้าสู่ร่างกายน้องกะละมังแล้วนะครับผม อาการตอนนี้เริ่มเป็นยังไงบ้างคุณตา
ก็ร่าเริง
ยังร่าเริงเนาะ แต่ก็ชะล่าใจไม่ได้นะครับคือเชื่อว่ามีเชื้อ
แต่ว่าเรา ไม่ประมาทเราไม่ประมาทเพราะว่าถ่ายน้องยังเหลวอยู่นิดนึง
ไม่ประมาทดีกว่า ถ่ายน้องเหลียวด้วย
เหลวด้วยครับ
ก็คือหญ้านะครับคือไม่กินเลยเหยียบทิ้งหมด นะครับ
กินบ้างเป็นบางส่วน
กินมากเป็นบางส่วนเนาะ
ครับกินไม่มาก
เดี๋ยวเราหลังจากนี้ก็จะมีอาหารเสริมเข้ามาอีกมากมายเช่นจะมีมันเกี๊ยวด้วยนิดหน่อยเพราะว่าถ้าไม่กินหญ้าเราต้องใช้อาหารเสริมแทนในการช่วย
ใช่
นะครับถ้างั้นเดี๋ยวน้องเกิดอาการขาดอาหารอีก ทำเหมือนน้องสงกรานต์เลยเดี๋ยวจะทำเหมือนน้องสงกรานต์นะครับผม
กินยาแล้ว
ชื่นใจแล้ว
เดี๋ยวก็พรุ่งนี้อีกเช้าเย็นพรุ่งนี้หมอจะมา
ชื่นใจ พรุ่งนี้หมอจะมา
ใช่
โอเคนะครับผม อ่ะว่าเลย
นู่นสงกรานต์ยังรอแล้ว
สงกรานต์เราคิดว่าแต่ป้อนผลไม้แต่บ่แม่นเด้อสงกรานต์พี่สาวกินหญ้า <laughs> แต่ถ้าท่านใดที่ตอนนี้คือ เดี๋ยวเราจะสั่งผลไม้มานะครับท่านใดที่อยากเข้ามา อุดหนุนนะครับ ช่วยค่าผลไม้ให้น้องนะครับ ก็ สามารถให้เข้ามาได้เลยนะครับ เพราะว่าเราจะเริ่มใช้อาหารเสริม นะครับ ใช้อาหารเสริมในการให้น้องกะละมังเนี่ยได้รับประทานนะครับ เพราะว่าหญ้าไม่กินตอนนี้คือเราตัดต้นไม้มา ตัดอาหารอะไรมาเดี๋ยวจะไปตัดต้นกล้วยต่อ นะครับต้นกล้วยในสวนเรามีอยู่นะครับ แต่ก็ถ้ากินอย่างนี้ก็คืออาหารน่าจะไม่พอนะ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะพาไปดูหลังสวนนะครับ ว่ามีอาหาร นะครับ มากขนาดไหนนะครับผม ก็คือตอนนี้คืออยู่หลังสวนนะครับหญ้าที่เห็นก็คือเป็นหญ้าอ่อน เป็นหญ้าอ่อนก็คือหญ้าอ่อนนี่กินไม่ได้เลยนะครับ เนี่ยหญ้ากำลังโต คือเป็นหญ้าอ่อนนะครับ ทางนู้นก็ตัดแล้ว ฝั่งตรงนี้ก็ต้นกล้วย ต้นกล้วยก็มีแค่ไม่กี่ต้นนะครับก็ประคับประคองกันไป นะครับ ก็เดี๋ยวจะ มีไลฟ์นะครับ เป็นอีกช่องหนึ่งช่องทางหนึ่งนะครับ ให้แม่ๆเข้ามานะครับ ผมก็จะเป็นการ นะครับไลฟ์สดคล้ายๆ ป้อนผลไม้นะครับ ซึ่งคะแนนเราก็จะซื้อ ผลไม้ด้วยเป็นอาหารเสริมให้น้องกะละมังนะครับ ก็ฝากแม่ๆด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเป็นห่วงนะให้กำลังใจนะครับ คือทางเราก็ไม่นิ่งดูดายเนาะอีกอย่างกักตัวก็น่าจะกักยาวๆเลยนะครับงดรับนักท่องเที่ยว งดต่างๆ นานานะครับ ก็คือเดี๋ยวช่วงนี้คงต้องใครเข้ามาหาน้องช้างบ้านน้องกะละมังคงต้องงดก่อนนะครับ ผมคงต้องงดทุกกรณีก่อน นะครับ ก็อาจจะดูได้อาจจะดูห่างๆแต่ถ้างดได้ก็ว่าจะงดนะครับ ผม อย่าลืมนะครับแม่ๆนะครับ ผมฝากกำลังใจนะครับ อย่าลืมเข้ามาพูดคุยนะครับ เดี๋ยวจะมีไลฟ์นะครับ ผม เชิญรับชมนะครับ ผมได้เลยนะครับ ผม เนี่ยหญ้าก็เขียวๆนะครับ เขียวๆก็คือ ต้องกินหญ้าเนเปียที่ต้นแบบว่าแก่ๆหน่อยนะครับ แต่ตอนนี้คือปีนมันมีแต่หญ้าอ่อนฝั่งด้านนี้ฝั่งด้านนู้นก็เพิ่งตัดไป จะมีฝั่งด้านนู้นด้วยนะครับ แต่ฝั่งด้านนู้นอ่ะจะเป็นที่เราตัดไปแล้ว นะครับหญ้าหลังสวนของเรา ไม่เหมือนที่เราเคยรักษาน้องสงกรานต์นะครับ อยู่ที่โรงพยาบาลช้าง นะครับโรงพยาบาลช้างจังหวัดสุรินทร์นะครับ ของศูนย์วิจัยนะครับ ก็จะมีทั้งหลาย ๆ อย่าง แต่รอบนี้คือเราอยู่บ้าน นะครับ คือเรื่องอาหารว่าช้างแล้วก็มีหลายเชือกเนาะ คงน่าจะไม่พอนะครับ ผม ก็ฝากให้แม่ด้วยณส่วนนี้นะครับ ผม ขอบคุณทุกท่านมากๆครับที่เข้ามารับชมนะครับ แล้วก็ให้กำลังใจนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณมากๆครับผม เราจะไม่นิ่งดูแบบว่าดูได้นะครับ ผมก็จะดูแลดีที่สุดเหมือนที่เราเคยผ่านมานะครับ ผมอะไรแบบว่าเราก็ไม่อยากให้มันเกิดนะครับ แต่ก็ในเมื่อเกิดมาแล้วเราก็ต้องดูแลให้ดีที่สุดครับผมโอเคครับไว้เจอกันครับ